สักการเรนะ พุทธังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ สังฆังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ต่อไปกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะโดยตั้งนะโมพร้อมกันสามครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสีระปะรินิพพุตังติ ตังภะคะวันตังสารนังคัจฉามะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะพุทธมามกาติโต สังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้วกับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตน เป็นผู้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือองค์คนอื่นกล่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนาน